Minecraft แต่เพื่อนควบคุมผม โอเคแล้วก็ Create World ไปกันเลยดีกว่า เอาล่ะที่เป้าหมายของเราในวันนี้คืออะไรดี
ไหนที่จุด
เดี๋ยวนะ อ๋อ
เป้าหมายเหรองั้น ตาย
โอ้ ง่ายมากเลย ไป บ๊ายบาย ลาก่อนทุกคน
ตาย100 ครั้ง
ตาย ไม่ใช่ตายธรรมดาด้วย แตก โอเค ตายละ
แล้วตายห้ามซ้ำกันด้วยนะ
ต้องตายกี่รอบอ่ะ
100 รอบห้ามซ้ำ
พอ แค่นั้นมันพอ แค่นั้นเราก็รู้สึกจะตายจริงอยู่แล้วเนี่ย น้อยกว่าหนึ่ง
งั้นตาย20 รอบห้ามซ้ำ
โอเค เดี๋ยวรอแป๊บ
คือห้ามคือถ้าตกลาวตกลาวาตายแล้วอ่ะ
อ๋อ โอเค โอเค งั้นก็ต้อง อย่างแรกเราก็ต้องตัดไม้กันก่อน
ไม่เห็นหน้าจอเลย อันนี้พื้นหรือว่าโต๊ะเนี่ย
ดิน อันนี้คือดิน เราลง shader
บ้านมันไม่เห็นเว้ย
ได้ไหม
ไม่เห็นโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่ว่าเราก็ต้องเสียเวลาวางกล้องอ่ะ ขอไปหาที่ที่มันจะแบบ แบบนี้ได้ไหม ได้ไหม แบบนี้ได้ไหม
ได้
โอเค อย่างต่อมาเราก็ต้องต่อถึงที่สูง
เอาจริงกล้องเองมันไม่เห็น มันเห็นแค่ด้านนู้นนะ
ให้ตุยสิ คุณน่าจะฉุดเยอะน่าดูเลย
กล้องเองมันสูงขึ้นอะ
3 2
ไอ้บ้านมันไม่เห็นหน้าจออยู่เลยบ้าน
อ้าว
ไม่ตาย
ไม่เป็นไรเอง ยังเหลืออีกที่หนึ่ง
ดูเลย25 บล็อกไม่ทันตายเลย
เมื่อกี้เราตายเพราะดราวนะ แล้วก็เมื่อกี้เราตายเพราะดราว เรายังสามารถแต่ว่าเรายังมีสิทธิ์ที่จะจมน้ำตายได้ เมื่อกี้เราตายเพราะดราว
ไม่ได้เล่นแบบพีซี
แล้วไม่จมน้ำตายเมื่อกี้เราตายเพราะไอ้พวก ไอ้เนี่ย ซอมบี้น้ำ ตาย
เป็นไงเล่นเวอร์ชันใหม่ อะไร
โอเค เมื่อกี้เราต่อบล็อกคราวนี้ไปที่สูงๆกันบ้าง
ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว เฮ้ยเปิดพอได้แล้ว
ขอเสกอะไรสักหน่อยก็แล้วกันนะ ขอเสกอะไรสักนิดหน่อยก็แล้วกัน จะให้เท่าไหร่อ่ะ โอเคขอบคุณมาก10เสียงประกอบ ต่อขึ้นไป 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 โอ้ นั่นมันลาวา สวัสดีลาวา ตายอีกหนึ่ง
หมายถึงจะเอาเสียงเรามาติดลิขสิทธิ์ใช่ไหมเนี่ยนี่
รอบแล้ว เฮ้ย monster เฮ้ยมาพอดีเลย monster อ๋อ เออ
เอ้ยยังไม่ได้ส่งนี่เราต้องส่งไปให้ตัวเอง
อืม โดนซอมบี้ฆ่าตายเหลือแค่ skeleton สวัสดี skeleton นายมาพอดีเลย โดนซอมบี้แต่ว่าตอนนี้โดน skeleton ตก ตกจากที่สูง โดน skeleton ฆ่า
ได้ไปแล้วรูป
ตกจากลาวาจมน้ำตายเอ๊ะตอนนี้เราตายไปกี่รอบแล้ว
อ้าว ตอนแรกตายไปสามรอบ
แล้วก็บวกอีก3รอบก็เท่ากับ6รอบ
เออ ตาย เองตายไปอีกสามรอบใช่ไหม
ใช่
ก็เองก็เหลืออีกสี่รอบ
ขอใช้ time set นะ โอเคโดนไฟเผาไหม้ตาย โดนซอมบี้ไฟเผาไหม้ เหลืออีก3รอบ อุ้ย creeper กำลังหาเจ้าอยู่เลย
โอ้
สาม โอ้ย ตกตายโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคครบแล้ว
ตายโดยบังเอิญ
เดี๋ยวเจอกันนะฮะ บ๊ายบาย แต่ต่อมาก็เอาคลิปไปตัด อยากต่อมาก็จบคลิปแบบดี